สวัสดีค่ะ ชื่อตาลนะคะ นางสาวขนิษฐาโตสวัสดิ์ ปัจจุบันตาลเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งงานที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้ก็ดีนะคะ รายได้ถือว่ามั่นคงระดับหนึ่ง มีเงินใช้จ่ายโดยไม่เดือดร้อน แต่ปัจจุบันนี้มันเริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แล้วค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้เศรษฐกิจดิ่งลง ไหนจะโรคระบาดที่แพร่เชื้ออย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบลงตอนไหน มันทำให้เกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจอย่างหนัก ก็เลยทำให้บริษัทที่ตาลทำงานอยู่ มีนโยบายปรับโครงสร้างบริษัทให้เล็กลง โดยปรับลดพนักงานด้วยวิธีการต่างๆ ส่วนคนที่เหลืออยู่ก็ถูกลดเงินเดือนลง 20-50% ซึ่งตาลเองก็โดนผลกระทบในการถูกลดเงินเดือนด้วยเช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้ตาลก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่โทษใครเลย จากบทเรียนในครั้งนี้ทำให้ตาลรู้ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน และไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบตัวเราได้ดีเท่ากับตัวของเราเอง และจากประสบการณ์ในการทำงานประจำมามากกว่า 15 ปี ตาลเองนะคะ เริ่มรู้สึกท้อ เหนื่อย และเริ่มไม่สนุกกับที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ตาลไม่มีเวลาให้กับครอบครัว เพื่อน แล้วก็สังคมเลย การเข้างานนะคะ เข้างาน 8 โมงเช้า เลิกงาน 6 โมงเย็น แต่ไม่เคยได้กลับตรงเวลาสักวัน เนื่องจากงานที่ตาลรับผิดชอบ มันมักจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขตอนที่ทุกคนกลับกันไปหมดแล้ว ตาลจะได้กลับบ้านเร็วที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า 3 ทุ่ม ขนาดถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ยังต้องรับสายอยู่เรื่อยๆ ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองสักเท่าไหร่ วันหยุดก็ไม่ได้หยุด ถ้าหยุดก็ไม่ได้เงิน การทำงานแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบ active income คืออะไรเหรอคะ คือต้องทำงานนะคะ ถึงจะได้เงิน ถ้าหยุดก็ไม่มีแล้วก็ไม่ได้เงินเข้ามานะคะ ตาลก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยๆ มันไม่ดีแน่ๆเลย เสียสุขภาพจิต ตาลก็เลยตั้งเป้าว่าภายใน 5 ปีนี้นะคะ ตาลอยากจะเกษียณตัวเอง แล้วก็เมื่อหยุดทำงานแล้วก็ยังสามารถมีเงินเข้ามาให้เราได้ใช้ตลอด แล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้แบบไม่เดือดร้อน ตาลก็เลยเริ่มมีความคิดที่จะต้องหาอาชีพเสริม แบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยแรงอยู่คนเดียว อยากทำงานแบบมีการผ่อนแรงบ้าง อยากหาอาชีพที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ตาลก็เลยลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูว่ามีธุรกิจหรืออาชีพอะไรบ้างที่พอจะตอบโจทย์ของตาลได้ แล้วก็บังเอิญนะคะ ได้เจอข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจ Network Marketing ก็เลยเริ่มหาข้อมูลอีกครั้งเกี่ยวกับธุรกิจ Network โอ้โห มันโป๊ะเชะมากๆเลยค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ตาลตามหาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เป็นอย่างมาก ซึ่งธุรกิจนี้นะคะ มันเติบโตสวนกระแสกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเป็นธุรกิจที่ยังดำเนินการได้อยู่เกือบ 100% หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันตอบโจทย์ได้อย่างไร เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจ network กันนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือการสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคสินค้าและบริการ มีการบอกต่อกันออกไปอย่างเป็นวงกว้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แมคโดนัลด์ พิซซ่า เครือข่ายค่ายโทรศัพท์ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง CP และ เซเว่น ที่เราเดินเข้าไปซื้อของกันทุกๆวันนั่นเอง หลักการทำงานของเขานะคะก็คือ เขาจะเปิดระบบขึ้นมา 1 ระบบ โดยระบบที่เปิดขึ้นมานั้นครอบคลุมไปถึงหลักการทำงานอย่างเสถียร ทั้งการบริหารงานหน้าบ้านและหลังบ้านนะคะ โดยมีการวางแผนการทำงานและโครงสร้างของระบบมาให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ เราไม่ต้องใช้แรงตัวเองในการแลกเงิน เราเพียงแค่ใช้ระบบและแรงคนอื่นในการทำเงิน ยกตัวอย่าง CP กับ 7 นะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า CP เองนะคะ เป็นระบบที่มีการจัดการบริหารที่ดี และมีประสบการณ์ในการจัดการหลังบ้านที่ดีเยี่ยม และยังเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปนะคะ สามารถเป็นเจ้าของเซเว่นได้ด้วย แต่คนที่จะเป็นเจ้าของเซเว่นได้นะคะ จะต้องมีเงินทุนไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทในการเปิดสาขา 1 สาขา ซึ่งแต่ละสาขาที่เปิดนะคะ ก็จะได้กำไรแต่ละสาขานะคะ ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาท สมมุตินะคะ ถ้าเราอยากมีกำไร 300,000 บาทต่อเดือนเพื่อเป็น Passive Income ให้กับตัวเอง เราก็จะต้องเปิดถึง 5 สาขา แล้วต้องใช้เงินเพื่อลงทุนเท่าไหร่คะ สาขาละ 3 ล้าน 5 สาขารวมเป็นเงิน 15 ล้านบาท สำหรับคนที่มีเงินและไม่เดือดร้อนนะคะ ก็อาจจะไม่มีผลกระทบอะไรก็สามารถทำได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ แค่จะหาเงินมาเปิดสัก1สาขาเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากแล้วล่ะ สมมุตินะคะ ว่าถ้าวันเนี้ยเราได้เปิดเซเว่นแล้วกำไรดีจริงๆ คือได้เดือนละเกือบแสนกว่าบาท แล้วถ้าเราอยากแนะนำเพื่อนให้มาเปิดเซเว่นบ้างสัก1สาขา ต้องทำยังไงคะ เขาก็ต้องไปติดต่อกับ CP อย่างแน่นอน เพราะ CP เป็นเจ้าของระบบ และต่อให้เราแนะนำเพื่อนหรือญาติสัก100คนให้มาเปิดเซเว่น แล้วก็บอกเขาว่า เอ้ย เซเว่นเนี่ยมันดีจริงนะ มันทำกำไรได้ดีมากๆเลย ถึงเราจะแนะนำไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรแน่ๆ และที่สำคัญนะคะ เราต้องพร้อมรับกับความเสี่ยงด้วย เพราะไม่ใช่ว่าเซเว่นที่เปิดมาทุกสาขานะคะ จะได้กำไรทุกสาขานะคะ บางสาขาก็คือทำกำไรได้นิดหน่อย บางทีก็ ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าสาขาที่เราเปิดมามีกำไรดีมากๆเนี่ย เขาต้องการมาเปิดข้างๆเราเนี่ยนะคะ ห่างไปสัก100 เมตร เขาก็จะมาถามเราก่อนเลยว่าเราจะเอาสาขานี้ไหม ถ้าเราบอกไม่เอาเนี่ย เขามาเปิดแข่งทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะสร้างคู่แข่งกับเราเสมอ และที่สำคัญนะคะ ต้นทุนที่เราลงไปเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยเหมือนกันที่จะคืนทุนกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราต้องหาธุรกิจ ที่เป็นแนวทางเดียวกันกับ CP คือเป็นเจ้าของระบบเครือข่ายเลย ดังนั้นนะคะ ตาลก็เลยเริ่มมองหาอีกครั้ง ว่าเอ๊ะ จะมีธุรกิจอะไรนะที่คล้ายๆกับ CP แล้วความพยายามในการหาธุรกิจแนวนี้ของตาลก็เริ่มเด่นชัดมากขึ้น เมื่อตาลมาเจอภาพภาพหนึ่ง ซึ่งมันสามารถทำให้นิ้วของตาลเนี่ยหยุดชะงักได้นั่นก็คือ รูปภาพของคุณก้อง นั่งยิ้มหล่อๆกับข้อความที่ว่า เบื่อไหม เงินเดือนชนเดือน ไม่เคยมีเงินเก็บ แถมรายได้ไม่เคยเพิ่ม อินดีมช่วยคุณได้เพียงแค่ 2-3 ปีสู่ Passive Income มีเวลา มีเงิน มีความสุข โอเค แค่นี้มันก็แบบว่า ทำให้ตาลสนใจขึ้นมาแล้วกับข้อความนี้ และตาลก็ได้กดเข้าไปในเพจนะคะ เพื่อเข้าไปดูว่า เอ้ย มันคืออะไร แล้วก็ดีใจสุดๆเลยนะคะ เมื่อเจอสิ่งที่ตามหา และตาลได้มีโอกาสเข้าฟังการบรรยายแผนธุรกิจและการสร้างรายได้ ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจนี้เลย และตาลเองนะคะ มีความมั่นใจในอินดีมมากขึ้น เพราะอินดีมมีประธาน บริษัทที่ชื่อคุณอัครรัตน์นิติพล หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน และมีผู้บริหารอีก 5 ท่าน ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่าย แบบถูกกฎหมาย มีสคบรองรับ มีที่ตั้งออฟฟิศ และมีโรงงานเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ และผลิตภัณฑ์ของอินดีมเองนะคะ มีส่วนผสมมาจากข้าวหอมสามสีเมืองปาย ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆจากธรรมชาติ และน้ำพุแร่เย็น ซึ่งมีเพียงแค่1 ใน 5 ของโลก วัตถุดิบในการนำมาผลิตเป็น เกรดพรีเมียมทั้งสิ้นเลย คุณภาพนะคะ เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ ในราคาที่ทุกๆท่านสามารถจับต้องได้ และทางผู้บริหารนะคะ ยังได้ใส่ใจในการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีที่มีนวัตกรรม Cell Matrix ซึ่งทำให้สามารถซึมเข้าสู่แกนกลางของเซลล์ได้อย่างดีเยี่ยม และทางอินดีมเองนะคะ มีความภูมิใจในนวัตกรรมนี้อย่างมาก เพราะว่าอินดีมได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะ จากการประกวดที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และที่สำคัญนะคะ ที่ตาลชอบในอินดีมก็คืออินดีมนะคะ ไม่จำเป็นต้องขายสินค้า เพียงแค่เราทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ และซื้อกินซื้อใช้ในแพลตฟอร์มของอินดีม เราก็จะมีรายได้กลับมาด้วย ซึ่งตรงนี้ตาลมองว่าคุ้มค่ามากๆ แค่เราทำการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เราก็สามารถมีรายได้กลับมาจุนเจือครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง และตาลเองนะคะ มีความเชื่อมั่นมากๆว่าอินดีมคือธุรกิจเครือข่าย ที่ตอบโจทย์และเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจแต่มีเงินทุนน้อย ซึ่งการเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีมนั้นนะคะ ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์ ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าตั้งแต่เริ่มลงทุน โดยใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ทำที่ไหนก็ได้ สามารถสร้างรายได้เป็น passive income คือ เป็นระบบเงินไหลนะคะ ถึงหยุดทำก็ได้เงิน แล้วก็มันสามารถทำได้จริงภายในระยะเวลาอันสั้น เพียงแค่ขยันแล้วก็มุ่งมั่นอย่างตั้งใจ โดยที่เรานะคะ โรงงานไม่ต้องสร้างค่ะ ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำเอง เพียงแค่เรานะคะ ลงทุนเรื่องเวลา แค่นี้นะคะ คิดว่าคุ้มไหม ในส่วนตัวตาลนะคะ คิดว่างานเครือข่ายนั้นตอบโจทย์มากเลยในยุคนี้ เพราะว่า มันสามารถทำที่บ้านหรือทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ โดยไม่รบกวนเวลาของงานประจำที่ทำอยู่ โดยใช้เวลาว่างเพียงวันละ 2-3 ชั่วโมง ก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด และการที่เราเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีมนั้นนะคะ หมายความว่า เราเนี่ยได้เข้ามาเป็น partner เลยนะคะ หรือเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัท โดยได้รับส่วนแบ่งอยู่ที่ 60% เลยนะคะ ส่วน 40% นั้นเป็นของบริษัท โดย 40% ที่บริษัทได้รับนั้นไม่ทราบว่าหลายๆท่านรู้กันหรือไม่คะว่า ทางผู้บริหารเองนะคะ ยังนำส่วนแบ่งตรงนี้นะคะ มาใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆ เพื่อให้ partner อย่างเราๆเนี่ยทำงานกันได้อย่างไม่สะดุด ข้อนี้ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่ากับ partner มากจริงๆ อินดีมนะคะ ยังแตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายอื่นๆอีก เพราะว่าอินดีมเนี่ยนะคะ ตอบโจทย์ให้กับชีวิตประจำวันของทุกคนในยุคสมัยนี้ คือตอนนี้นะคะ เป็นยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนแปลงโดยเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทอย่างรวดเร็ว ทำให้เราต้องปรับตัวให้ทันในทุกๆเรื่อง โดยโลกของเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะคะ มีความสำคัญในการดำรงชีวิตมากขึ้น ทุกธุรกิจนะคะ มีการปรับตัวเข้าหากับระบบเครือข่าย และทำการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับธุรกิจต่างๆกันมากขึ้นด้วย โดยความไม่แน่นอนในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบันที่เป็นอยู่นี้ เกิดนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นมามากมาย สามารถทดแทนและก็ตอบสนองความต้องการต่างๆได้มากขึ้น และในส่วนของ InDream เองนะคะ ได้มีแพลตฟอร์มเครือข่ายที่ขยายไปทั่วโลกเข้ามาช่วยสนับสนุนในการดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ และสามารถสร้างกระเป๋าเงินใบที่ 2 3 4 ได้จริง เพราะ InDream นะคะมีระบบหลังบ้านที่เสถียร และมีระบบการเรียนรู้ที่แน่น การทำงานของระบบนะคะไม่ซับซ้อนเลย ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ง่าย และผู้บริหารนะคะยังพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆออกมา ให้เราได้ มีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาให้ เราได้ศึกษากันอย่างเรื่อยๆนะคะ ตามเทรนด์ของโลกตลอดเวลา โดยตอนนี้นะคะมีโปรเจกต์ขุดเหมืองบิตคอยน์ซึ่งจะมี 3 เหรียญชั้นนำที่ InDream ทำการร่วมขุดนั่นก็คือ เหรียญบิตคอยน์เหรียญไลท์คอยน์แล้วก็เหรียญดอทคอยน์ ซึ่งตอนนี้นะคะ InDream เองมีเหรียญโทเค็นเป็นของตัวเองแล้ว นั่นก็คือ Ant Token ซึ่งย่อมาจาก อัครรัตน์นิติพล ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่น่าสนใจมากในยุคนี้ และอีกประมาณ 20 เดือนนะคะ InDream กำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งแน่นอนว่าสินทรัพย์ดิจิทัลของ InDream จะมีมูลค่ามากขึ้นตามลำดับอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะตาลมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นมากๆว่า ทุกคนที่เข้ามาใน InDream นะคะ ถ้าตั้งใจทำแบบจริงจัง ทุกคนสามารถมีรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะถ้าตาลทำได้นะคะ ทุกคนก็ทำได้เช่นกัน สุดท้ายนะคะ จากใจของผู้ที่ได้เข้ามาสัมผัสกับธุรกิจ InDream แบบจริงจังนะคะ InDream ไม่ใช่ทางเลือกค่ะ แต่ InDream คือทางรอดในยุคปัจจุบันและอนาคต ขอบคุณค่ะ